สวัสดีครับผม วันนี้ สิบแปด เมษายน สองห้าหกสาม นะครับ กำลังขับมอเตอร์ไซค์จะไปดูที่ ระหว่างทางก็เจอเนี่ยครับ เจอ รถแบ็คโฮ ช่วงนี้เขาปรับที่กันนะ รถไถนาไปที่ ทำรั้วปรับหน้าดิน ปีที่แล้วมายังรกอยู่เลย ปีนี้ทำดีแล้ว ทำแป๊บเดียว ใส่รั้วเข้ามา ตรง จากนี่ไปประมาณประมาณ ประมาณกิโลเกือบสองกิโลก็ถึงที่ผมแล้ว เนี่ยครับคอนกรีตตรงเนี้ยพ้นไปเนี้ยก็จะถึง รอสักพักเขาก็น่าจะปรับหน้าดินให้ ติดที่ปีนี้มีโควิดนะครับ ถ้าไม่มีโควิดเข้าเนี่ย ป่านนี้คงมีการเลือกตั้งไปแล้วท้องถิ่นนะครับ พอเลือกตั้งท้องถิ่นแล้วเนี่ยก็คงจะ มีงบประมาณ บำรุงถนน แต่ปีนี้ ติดโควิดครับอ่ารอดู เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจาก ผ่านมาเจอ แบ็คโฮลงจากรถนะครับ เพื่อเพื่อมาทำอะไรปรับที่เขามั้ง เนี่ยผ่านมาก็มาเจอ ไถนานะครับ ไถนาหน้าแปลงยาวเลยครับ แปลงหลายสิบ เป็นสิบสิบไร่อะต่อแปลงนะครับ ที่นี่แปลงยาว ทำนาสาม สามครั้งต่อปีนะครับ คนนั้นเนี่ยเป็นอบต อบตของหมู่บ้านเนี่ยครับหมู่บ้านใกล้ๆกันเนี้ย เห็นหน้าเขาอยู่แป๊บๆเมื่อกี้ครับ แปลงหนึ่งสิบห้าไร่ สิบห้าไร่ขึ้นนะครับ ยาวเลย ไม่เหมือนแถวเหนือแถวอีสานนะครับ ที่มีแปลงนาที่แบบ เป็นล็อกๆย่อยๆงานสองงาน แต่ตรงเนี้ยน้ำเขา เขามีคลองน้ำชลประทานมาจากเขื่อน เขื่อนแก่งกระจานนะครับ โอเค ปรับแล้วคง คงจะทำแล้วแหละ อีกไม่นานคงจะทำ อ่าคงจะทำนาต่อ แล้วฝนก็คงจะมา เนี่ยครับ ตรงไปเนี้ยก็จะเป็นที่ผม เนี่ยเลยหลุดคอนกรีตมาแล้ว ตรงไปก็จะไปถึงที่บ้านผม รอลุ้นอยู่เมื่อไรจะเสร็จ โอเคครับ เนี่ยครับ พอผ่านมาอีกหน่อยก็จะเจอ เจอฝูงเป็ดที่เขาเลี้ยงนะครับ ผมถามเคยทำถามดูประมาณ ร้อยตัวใช่ไหมเขาบอกไม่ใช่สามพันสองสามพันขึ้น หน้าเกี่ยวข้าวเขาก็เอาเป็ดมานี่คลองน้ำคลองน้ำนี่เป็นคลองน้ำที่ ที่มาจากเขื่อนสามารถทำนาได้ หมู่บ้านก็อยู่ใกล้ๆนะครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละครับ แต่ก็มันอยู่ชานเมืองออกมา เดี๋ยวทางตรงไปเนี้ยก็จะเป็นที่ผม ก็มานอนเลี้ยงเป็ดกัน อ่าเนี่ยเนี่ยครับเนี่ยบ้านผมเห็นไหมฮะเนี่ยหลังนี้แหละ จะมาอยู่ ดูบรรยากาศ ของเลี้ยงเป็ด บ้านคนนะ บ้านคนก็เยอะแยะอยู่ มานอน อ่า